นะครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องครับสุขุสุขคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมผ่านทางช่อง YouTube G-P Channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับผมมาเบิงในส่วนของ อ่ามันสำปะหลังนะครับพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับพาพี่น้องมาเบิงกันนะครับว่า ช่วงมันนะครับอายุที่ประมาณ นะครับ อ่า จักเดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นะครับมันสำปะหลังห้าเดือนนะครับที่เราปลูกกันนะครับผม จะมีลักษณะแนวจังใดแล้วก็เป็นพันธุ์อีหยังนะครับผมเลยก็เป็น ในส่วนของนะครับหัวมันนี่ดกบอนะครับในช่วงของ อายุมันประมาณจังสี่นะครับผมแล้วก็ ต้นมันประมาณซำนี้นะครับผมลักษณะของการแตกใบประมาณซำนี้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับมื้อนี้นะครับ พันธุ์มันที่เราเห็นอยู่นะครับพี่น้องนี่เป็นพันธุ์มัน เกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับเป็นพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเมื่อนี้ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งมีอายุประมาณห้าเดือนนะครับพี่น้อง ห้าเดือนนะครับกะ มาเบิงนะครับมาเบิงว่าหัวมันนี่จะใหญ่ขนาดไหนนะครับนะครับแล้วก็ลำต้น จะสูงจะใหญ่ขนาดใด นะครับพี่น้องนี่สังเกตเบิงนะครับหัวมันนะครับหัวมัน ลักษณะของการแตกหัวมันนะครับก็คือจะใหญ่ นะครับจะใหญ่แล้วก็ดกนะครับพี่น้อง แตกออกเบิดทุกทิศทางนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันแตกเบิดทุกทิศทาง นะครับว่ามันดกส่ำไหนเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกัน นะครับโอ้ยขออนุญาตนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ในส่วนของมัน อ่าเกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับซึ่งมีอายุประมาณ อ่า ห้าเดือนนะครับห้าเดือน นะครับ นี่เลยนะครับ เอานะครับฝนตกครับเมื่อคืนนี่ฝนตก นะครับพี่น้องก็เลยได้มีโอกาสมาเบิ่ง ย่านมันนะครับย่านมันไอ้ หึมนะครับก็เลยมาเบิ่งสวนนะครับมื้อนี้นะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์เด้อนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดที่สนจิตสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมมาเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันเลยนะครับผม มันที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับมาเบิ่งหัวครับพี่น้อง นี่ครับหัวมัน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า นี่นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองอยู่ฝั่งนี้ครับสิบสอง อาจจะมีหลายกว่าหันอยู่นะครับแต่ว่านำบ่เบิดดอกนะครับอันนี้มันระยะห้าเดือนนะครับพี่น้องเหลืออีกสี่เดือน นะครับเหลืออีกสี่เดือนห้าเดือนพุ่นละนะครับจะสิได้ขุด นะครับเพราะว่าเขาจะไปขุดอีกเทื่อนึงคือเดือน มีนานะครับพี่น้องคือเดือนมีนาเขาจังสิได้ขุดอีกรอบนึง นะครับอันนี้ก็คือ พาพี่น้องมาเบิ่งในส่วนของหัวมันที่มันแตกมันใหญ่นะครับ ที่มันแตกแล้วมันใหญ่แล้วก็หัวที่มันดกนะครับอันนี้คือมันที่ บ่ทันใหญ่เติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ทันใหญ่เติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมันที่กำลังจะใหญ่นะครับพี่น้องเฮาเหลือใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้มาเบิ่งส่วนของหัวนะครับหัวมันสำปะหลังคือเข้าใจแล้วนะครับผมว่าแตกแตกดกนะครับหัวใหญ่หัวดก มาเบิ่งในส่วนของลำต้นครับ นี่ครับลำต้นนะครับ อ่าการแตกกิ่งครับมันจำเป็นต้องแตกหลายใบแตกกิ่งหลาย อันนะครับผมแตกแค่สองงานะครับพี่น้องนี่นะครับ แตกแค่สองงาเท่านั้นนะครับ เบิ่งหัวครับพี่น้อง นี่นะครับหัว <laughs> หัวแบบใหญ่นะครับพี่น้องหัวแบบใหญ่แต่ว่า กิ่งเนี่ยมีจะกิ่งครับมีจะงาครับผมมีสองต้นนะครับผม ลำต้นมีเพียงสองต้นบ่จำเป็นต้องเอาไว้หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่จำเป็นต้องเอาไว้หลายนะครับผมนะนะครับเบิ่งลำต้นมีแค่สองต้นครับนะฮะ แต่ว่ามาเบิ่งในส่วนของ หัวมันครับพี่น้องเอิด บ่ธรรมดาอีหลีครับ เกษตรสัญญักนะครับ ขอให้ราคามันปีนี้ดีครับพี่น้องนะครับขอให้ราคามันปีนี้ดีๆนะครับผม นี่ก็คือ ต้นที่แข็งแรงนะครับ จริงๆแล้วมันต้องอ่าขุดลงเลิกกว่านี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนะครับแต่ว่า <laughs> เข้ากับบ่ขุดเบิดดอกนะครับผมนะฮะเอาเบิ่งพ่อ สำใดสำหนึ่งก่อนเนาะนะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งพ่อสำใดสำหนึ่งก่อน นะครับผมนะฮะก็คือในช่วงนี้เป็นในช่วงของหน้าฝนนะครับก็เลยได้มาเบิ่งในส่วนของหัวมันสำปะหลังนะครับว่าจะมีผลข้างเคียงจังใดบ่นะครับในช่วงของฝนที่ตกลงมาหลายๆนะครับแล้วก็มีจำนวนปริมาณมวลน้ำที่ผ่านร่องมันสำปะหลังของเฮา นะครับที่ผ่านมาหลายๆเนี่ยนะครับจะมีผลเสียกับ ต้นมันสำปะหลังของเฮาบ่นะครับมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาส ได้มาเจาะเบิ่งนะครับผมเบื้องลึก ของต้นมันสำปะหลังนะครับและก็พันธุ์มันสำปะหลังที่เฮาได้ปลูกลงไปเนี่ยนะครับจะมีประสิทธิภาพนะฮะอ่าของต้นมันนะครับส่ำใดนะครับมีความทนต่อน้ำ นะครับมีความทนต่อสภาพแวดล้อม มีความทนต่อหญ้ามีความทนต่อ อ่าพวกน้ำพวกอีหยังที่หลั่งไหลเข้ามานะครับที่เป็นผลกระทบต่อเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังของเฮานี่เสียหายนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับผม ชันสูตรนะครับผม มาเบิ่งนะครับในส่วนของ ต้นพันธุ์สำปะหลังนะครับ หลายหม่องหลายหลายบอนนะครับ เจอพายุนะครับ เจอน้ำเจอหยังขังที่จำนวนมากๆนะครับก็อาจจะเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังของเฮาเนี่ย นะครับอ่า เสีย ในส่วนของลำต้นไปได้นะครับ ผมอันนี้ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตในส่วนของต้นมันสำปะหลังนะครับต้นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหลายๆต้นนะพี่น้องคนนะครับ พาพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสวนมันนะครับสำปะหลังนะครับ พี่น้องให้ได้เบิ่งกัน นะครับ ว่าลักษณะของต้นมันที่เฮาปลูกเนี่ยไม่ลักษณะจังไดนะครับ นะฮะก็มีประมาณส่ำนี้แหละนะพี่น้องนะครับ ผม หลักๆก็คือในส่วนของการแต่งกิ่งแต่งใบก็พี่น้องสามารถจะแต่งกิ่งแต่งใบได้เด้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่จะเอาต้นลำต้นไว้นะครับ ในต้นหนึ่งเนี่ยนะครับ พี่น้องอย่าเอาไว้หลายนะครับ ผมเอาไว้แค่สองต้นก็พอ นะครับสองต้นถึงสามต้นนะครับอย่าเอาไว้หลายเพราะว่ามันจะแย่ง กินสารอาหารนะครับมาเบิ่งส่วน ส่วนของหัวก็ ใหญ่ดกนะครับนี่ใหญ่แล้วก็ดกแล้วก็งามพร้อมนะครับบ่จำเป็นต้องเอาไว้หลายนะครับ พี่น้อง นะฮะหัวมันของเฮาก็ใหญ่เจริญเติบโตได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือฝากให้พี่น้องที่เฮ็ดไร่นะครับเฮ็ดมันสำปะหลังที่ปลูกมันอยู่นะครับ ผมในส่วนของการแตกกิ่งหลายๆ อ่ากิ่งเนี่ยนะครับ ผม นะฮะการที่เอาลำต้นไว้หลายๆนะครับ มันบ่ลงหัวเด้พี่น้องมันจะไปขึ้นลำนะครับ พวกสารอาหารพวกเอียงต่างๆ ที่เฮาได้ป้อนลงไปว่าจะเป็นพวกปุ๋ยพวกอีหยังนะครับ ที่เฮาได้ป้อนลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ดูด ซึมดูดกินนะครับ ในส่วนของอาหารที่เฮา แร่ธาตุที่เฮาป้อนเข้าไปให้ต้นมันนะครับ ลักษณะของการใส่มันก็ใส่ปุ๋ยมันก็ใส่ประมาณจังซี่ได้อพี่น้องนะครับอย่าไปใส่ลำต้นนะครับ ใส่พวก ข้างๆนี่สินะครับ ใส่ระเบิดหัวอีหยังก็ว่าไปนะครับ สูตรที่พี่น้องต้องการนะฮะสูตรที่พี่มองมักนะครับ สูตรที่พี่น้องมีอยู่ในใจ นะครับก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็คือผมมารีวิวให้เบิ่งก็คือเป็นในส่วนของ มันที่เฮาปลูกในวันที่ อ่าเดือน เดือนเมษานะฮะเดือนเมษา นะครับ อ่านะครับเดือนเมษายนเดี๋ยวนี้เดือนสิงหาเนาะนะครับพี่น้องไล่เบิ่งเด้อนะครับ นะฮะว่าหัวมันของเฮานี่ใหญ่ส่ำไหนพี่น้องลองขุดเบิ่งของพี่น้องนะครับผม ว่ามันสิใหญ่ส่ำไหนเนาะนะครับเบิ่งของพี่น้องนำแน่นะครับผมอัปเดตกันนะครับ ผมมีข้อมูลต่างๆก็สามารถที่จะแสดงใต้ความคิดเห็นของคลิปนี้ได้เลยนะครับ พี่น้อง นะครับ มันที่เฮาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่นี่ก็คือเป็นมันเกษตรศาสตร์ยักษ์นะครับ มันเกษตรศาสตร์ยักษ์นะฮะสายพันธุ์ใหม่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ บ่ย่านฝนย่านน้ำเลยนะครับ ผมที่แรกผมแฮงย่านว่ามันจะหึมนะครับนะครับ ต้นก็จะเอาไว้หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมเอาไว้จักสองต้นก็พอนะครับสองต้นพอให้มีเลี้ยงลำเลี้ยงต้นเลี้ยงใบนะครับ แล้วก็เลี้ยงจำนวนของ หัวมันนะครับ จริง ๆ แล้วเฮาก็ปลูกมันสำปะหลังเพื่อที่จะเอา แค่หัวมันเท่านั้นนะครับ พี่น้อง นะฮะเฮาเอามันสำปะหลังเพื่อที่จะเอาแค่หัวมันเท่านั้นนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้ มานะครับ ผม อ่า เจาะเบื้องลึกนะครับของมันสำปะหลังให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้นะครับกับรายการ G P Channel เกษตรกรออนไลน์นะครับผมนะครับมื้อนี้บ่ได้ยกหัวโชว์ด้วยนะครับพี่น้องบ่ได้ยกหัวโชว์ นะครับมันกำลังจะงามนะครับผมกำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะใหญ่นะครับ ก็คือให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมพี่น้องบอกว่าอยากเบิ่งข้างๆอ่ะนะครับผมเบิ่งข้างๆด้วยนะครับพี่น้องพันธุ์เดียวกันเบิดนะครับพันธุ์เดียวกันเบิด นะครับพันธุ์เดียวกันเบิดเลยนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เนาะนะครับผม นี่นะครับเป็นพันธุ์ ปลูกพันธุ์มันสำปะหลังนะครับอย่าไปเลือกพันธุ์ที่ตามอันนี้นะครับผมให้เลือกพันธุ์ที่ตามใจตามสภาพดินนะฮะที่เฮาปลูก นะครับก็คือสิ่งสำคัญสุดท้ายแล้วก็คือการบำรุงรักษานะครับที่ผมได้พูด ที่ผมได้พูดถึงตลอดนะครับบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำรุงนะครับตั้งแต่การปลูกนะครับการแช่ท่อนพันธุ์ นะครับการปลูกการฉีดยาคุ้มการใส่ปุ๋ยการปรุงดินนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ก็คือส่วนที่สำคัญของการปลูกมันสำปะหลังนะครับพี่น้องจังใดกะฝากพี่น้องนะครับผมหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับผู้ที่เฮ็ดไร่มันสำปะหลังนะครับผมที่เป็นมือใหม่นะครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การเอาใจใส่ของเฮาเนาะพี่น้องนะครับการเอาใจใส่ นะครับการปลูกการ นี่แหละนะครับต่างๆนะครับผมกะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับในช่วงนี้ก็ภาวนาให้ นะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังของปีจะมาเนี่ยนะครับผมให้ได้มีราคาดีนะครับพี่น้องเพื่อที่จะชาวเกษตรกรออนไลน์ของเฮาเนี่ยนะครับจะได้ นะครับได้มีกำไรนะครับที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเอานะครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าคลิปนะครับผมในส่วนของการมาเบิ่งส่วนของหัวมันสำปะหลังนะครับอัปเดตในส่วนของพันธุ์มันสำปะหลังนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมเอาไว้จะเจอกันนะครับผมในคลิปหน้าเนาะ นะครับพี่น้องครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำแน่กันแล้วกัน นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนำแน่กันแล้วกันเนาะนะครับพี่น้องครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับผมเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้โชคดีมีความสุขนะครับผมทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ